แฟนๆนี่รออยู่นะครับ รออาวุธ แข้งซ้ายไปทีหนึ่ง กล้าออกกล้าเตะนะครับแฟนๆก็ร่วมลุ้นเชียร์กันมวยไทย5ยก มีพลิกสถานการณ์ครับกับการแก้เกมนะครับ เทพสุทินนี่3ยกดูไม่น่าสู้ได้ครับแม่ยก4นี่ตีม้วนเดียวเลยครับ
นั่นแหละครับเรื่องหมัดมวยนี่ไม่แม่ไม่นอนแล้วครับ มันเป็นไปได้หมดครับซื่อสัตย์มุ่งมั่นรักษาวินัยครับอ้าวโดนอะไรครับแม่แขนครับ โอ้ดิ้นพักๆเลยครับพี่หมอมาเลยครับ
มาดู
หัวไหล่ด้านขวาหรือเปล่าครับดูไม่ชัดนะครับ
เอ้า ไหลหลุดหรือเปล่าครับหรือโดนอะไรครับ
น่าจะแล้วครับนี่ครับน่าจะมีปัญหา
ชื่อนี้ดัง
มาน่า
ตรงหัว
ขจร
จะโอ้เจ็บ
ไหล่ครับ
เกรียงไกรศึกษาสมหมายในยุทธจักรนักมวย
แล้วครับเจ็บนะครับก็อยู่ใน มือของแพทย์สนามแล้วนะครับ
เวทีนักสู้บนพื้นผ้าใบที่เดิมพันด้วยหัวใจล้วน
ทางด้านของยอดศิลาช.5 พยัคฆ์ครับ เป็นฝ่ายชนะเช็คน็อกเอาท์ใน ยกที่2 นี่เองครับ
หมัดเท้าเข่าศอกคืออาวุธประจำกายแม่ไม้มวยไทยงัดมันออกมา
ขอภาพช้าเลยได้ไหมครับทีมงานครับ มาเลยครับ
สู้กันแบบลูกผู้ช
โดนอะไรครับแม่ไปต่อยแล้วแม่จังหวะแม่ทีวีก็ดับดับติดติดนะครับหน้าจอ
เดิน
โอ
แท้ง
ยหัวไหล่น่าจะมีปัญหาจริงๆครับ
ตี
นี่ครับ
ความมันไม่เคยปราณีใคร
นี่ครับ โอ้ยหันหลังหนีเลยนะครับนี่ครับไปโดนท่อนแขน
สอสมหมายจัดให้ครับพี่น้อง
ซ้ายของยอดศิลานะครับ
ไปดันแขนกันนะครับ
จังหวะ ต่อยขวา
แขนนี่ไปดันกันอยู่นะครับมาก็เลย
แสดงว่าต้องเคยหลุดคุณเมื่อกี้ลักษณะแบบนี้นะครับ
แบบ หลุดนะครับโอ้โห เนี่ยครับ
เคยหลุดมานะครับ
ไหลหลุดนะครับดูเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอ้นี่ครับมุมนี้เห็นชัดเจนครับร้องอกเลยครับ
ไหลหลุดนะครับ